ด้านหน้าตรงนี้คือเครื่องตัดหญ้า สอง จังหวะยี่ห้อ DINOZO รุ่น RB สี่หนึ่งหนึ่ง เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง DINOZO เครื่องตัดหญ้าตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าที่ผลิตและประกอบในไทย โรงงานของคนญี่ปุ่นเป็นผู้ผลิตตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สี่สิบ ซีซี ขนาด สอง แรงม้า เป็นชุดสตาร์ทแบบดึงเบา ให้คอยไฟของไอผู้มาคาบูเรเตอร์ให้เป็นของลุยซิงมา ชุดผ้าคลัตช์ให้เป็นคลัตช์ตัว สอง ก้อนมา เป็นเนื้อคลัตช์ให้มาเกรดเดียวกับเกรด top ๆเลย เกรดดีมาก ก็จะไม่ค่อยเจอปัญหาในเรื่องของสปริงหัก การตัดตัวนี้สามารถต่ออุปกรณ์เสริมต่างๆ ได้กระบอกเพลาอยู่ที่ ยี่สิบแปด มิลเก้าฟัน นิ่งเหมือนกับพวกตระกูล ยู เอ็ม เค ของทาง Honda เลย สเปคเนี้ยหาจากไหนไม่ได้แน่นอนที่ให้คุณภาพสเปคก้านมาค่อนข้างดีมาก ชุดแฮนด์ตัวนี้ให้มาเป็นสไตล์ยุโรป ต้องบอกว่าแฮนด์ซ้ายกว้างกว่าแฮนด์ขวา เอฟ ซี เครื่องตัดหญ้าฝั่งยุโรปจะชื่นชอบมากๆเลยแฮนด์สไตล์นี้ ตัดแล้วมันรับกับสรีระของเราไกเร่งตัวสเปคเดียวกับตัว ยู เอ็ม เค เลย มันจะนุ่มแล้วมันจะเร่งและติดมือดีกำลังก็ไม่ได้แตกต่างจากพวกตระกูล Makita Robin หรือว่า Rabbit เลย ในเรื่องของกำลังก็จะพอๆกันสามารถที่จะลุยงานหนักๆได้ สินค้าตัวนี้มีรับประกันให้ หนึ่ง ปีเต็ม ยกเว้นกรณีลูกสูบติดและอุปกรณ์แตกหักจะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขการรับประกัน